เห็ดตะปูด เห็ดตะปูดเยอะแยะเลย แต่ไม่เอา เห็ดตะปูด เห็ดตะปูด ตะปูดน้อย ตะปูดใหญ่ เริ่มแก่แล้ว เยอะแยะเลย เห็ดตะปูดอันนี้นางกินได้นะ เรื่อยเลย โอ้ Guck mal, viel. เห็ดตะปูดมีหลายชนิดนะ แต่ชนิดนี้นะกินได้เนี่ย โอ้ ลูกแก่ก็มี นางเริ่มแก่แล้ว โอ้ย นางเฒ่าแล้ว แก่แล้วเหรอ นางเริ่มแก่แล้วไม่เอา เยอะแยะเลย มีแต่เห็ดตะปูด เห็ดผึ้ง มีผึ้งขาลาย โดนสเนเก้กินหมด ลาย นางโดนกิน ปล่อยไว้ให้นางเป็นเชื้อแต่ถาถา ถาถา อุ้ย น้องหอยก็มากิน Guck, die kommen noch Baby. ยังมีลูกเล็กอยู่
Schneiden.
Muss doch ganze Wurzel raus. โอ้ ดอกน้อยทำยังไงเนี่ย ปล่อยนางไว้ Kleine Laster. ทาดา ดา เอาดอกไอ้แน่ อุ้ย ดอกไอ้แน่ สามดอก ลองหากัน ทาดา ดอกที่สาม จกยากมากเลย อุ้ย ขาขาด ไม่เป็นไร ขานางขาวจั๊วะเลย Hat jemand schneiden, guck. ฮอยคนมาเก็บแล้ว รอยคนมาเก็บอยู่นะ มีดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งเล็กๆกำลังขึ้น อุ้ย เห็ดสไตพินกำลังขึ้น ได้สี่ดอกแล้ว Vier Stück, da ist eine ganz schön bei. นี่อีกดอกหนึ่งวัด อุ้ย ดอกนี้ อุ้ย ไม่ใช่ <laughs> นึกว่าเห็ด Huhn Stammen นึกว่าเห็ดตัวฉัน ฉันนึกว่าเห็ด เห็ดม่วงเล็ก เห็ดม่วงน้อย ก็เกิดแล้วนะ ม่วงน้อยก็กินได้ Lauf du vor. เห็ดผึ้ง สไตพิน โบบะ เห็ดกอก็หลาย เห็ดกอเหลือง เห็ดกอเหลือง ก็เยอะ เห็ดม่วงเล็กเยอะมากเลย ปูด เป็นปืดเป็นปืดเลยพะนะ จุ่มเป็นจุ่มเลย สไตพินอีกแล้ว
Normal, Steinpilz ist immer da, wo Dings ist, Fliegenpilz.
Ja, aber
Aber da ist gar kein Fliegenpilz.
Dieses Jahr hat nicht.
Normalerweise hier war doch schon oft Fliegenpilz.
สวยมาก สไตพินกำลังออกนะพี่น้อง Da ist auch Pfefferröhrling. Bestimmt vorher war Pfefferröhrling, oder nicht? Dies kann auch essen. Pfefferröhrling เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งอันนั้น เห็ดผึ้งพริกไทย โอ้ สวยมาก
Ich habe keine Feige mitgenommen.
Wer?
Ja, du.
หนึ่งดอก Steinpilz ตมุติมิ
Aber hier sind auch bloß Fichte. Hier ist nur Fichte.
Fichte und Vogelbeer.
Ja, aber koi, koi.
Und Eichen. Und irgendwas da, Kastanie.
Ist doch keine Kastanie.
Gibt doch Da, wie du Saft trinken, wie heißt?
Birkensaft.
Ja, da Birken. Die wächst auch bei Birken, weil das Mischung Wald. ค่ะ ก็วันนี้ได้เห็ดรวม เห็ดกอแล้วก็เห็ด Steinpilz Wo wir war vorher เอาย่างลงเห็ดแล้วบัดนี้ เห็ดผึ้งขาลาย Da Birkenpilz เห็ดผึ้งขาลาย Halimat wächst auch schon. เห็ดขอนสนเกิดแล้วนี่ เห็ดขอนสนก็เกิดแล้วนะ สวยมากอะ ผึ้งขาลาย เห็ดขอนสน Halimat wächst auch. Richtig นี่ก็เห็ด Steinpilz เห็ดเผิ้ง แต่นางยังน้อยอยู่ เอาไว้ก่อน 2 เม็ดเลยนะเนี่ย เอาไว้ก่อน เอาไว้ให้นางโต ค่อยมาเอา โอ้ย เห็ดม่วงเยอะมาก นี่ไง ลูกน้อยก็ออกนะ เห็ดเริ่มออกแล้ว อากาศเย็น อากาศเย็นแล้วก็ฝนตก เห็ดเริ่มออก ตะมุตะมิ เห็ดเผิ้งน้อย นางหลีอยู่ใน เงาไม้ โอ้ย เสียงเขาตัดไม้ ก็ไม่อยากไปใกล้เขา กระเดียน เขาเอิ้นเห็ดหยังบ่ คล้ายๆ เห็ดระโงก มีเห็ดผึ้งอีกแล้ว เจอเห็ดผึ้งอีกแล้ว มีอีกแล้ว นี่คือหนึ่งดอก ก็โน่นอีกหนึ่งดอก เยอะอยู่นะ นี่หนึ่งดอก นางโดนแทะ สวยมากเลย เห็ดอันนี้กินไม่ได้ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เยอะแยะเลย สีตับหมู เห็ดขี้ไก่เดือน นี่ม่วงดอกใหญ่นางก็มีนะ นี่ ดอกเบ้อเร่อเลย ทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ แล้วมีเห็ดอะไร สวย งามคัก เห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้น่ากินมาก อุ้ย บ่แม่นอันนั้น ทอมเพตฟิฟลิง น่าจะใช่เนี่ย ทอมเพตฟิฟลิงหรือเปล่า ใช่เลย กินได้นะเนี่ย อันนี้ก็กินได้ สวยมากเลยเห็ดอันนี้ สวยงาม เริ่มร้อนแล้ว เดินในป่าหาเห็ด เดินไปเดินมา ร้อน นี่ดอกหนึ่ง นางลี้อยู่ใต้ง่าไม้ สวยมากเลย ก็หักแล้ว เห็ดเผิ้ง เผิ้งหวานหน่อย Kommt doch daher, du, der schon weg. เผิ้งหวาน Fliegenpilz นางสวยมาก สีแดง สีแดงอร่ามฉ่ามเลย Guck mal, drei Stück, ganz schön. สวยงามตามท้องเรื่อง Fliegenpilz, guck. Drei Stück.
Fertig.
Nein, die ganz jung. คันมันกินได้ก็กำลังพุ่น Eine ganz rot. Da drinnen. พี้ดอกหนึ่งลี้อยู่พี้ Guck mal, ganz rot. Fliegenpilz. สวยงาม แดงจ่ายวายเลย Da ist die Fliegenpilz. ป่าแบบนี้ Da ist doch wie heißt Birken. เก็บเอา ป่าชุ่มชื่นดีมาก แต่เห็ดกอ เห็ดกอเหลืองเยอะมาก เป็นตามีเห็ดเผิ้ง แต่นางก็ไม่มีนะ ในป่าที่มันชุ่มชื่นน่ะ นางก็มีแต่เห็ดกอ ทำไมสไตเพนไม่ไปเกิดในนี้ แต่ตรงที่นางเกิดก็คือ ป่าไอ้นั่น ป่ามด ป่าหญ้ามด คนไหนตัดฟืนเข้าไปแล้ว คนตัดฟืนเข้าไปแล้ว มันจะเที่ยงแล้ว สงสัยเขาไปกินข้าว Guck mal, viel Holz. Der tut doch Holz verkaufen, aber guck, der sammelt nicht alle. Da der hat schon schneiden. เขามาตัด
Später.
Das aber zu groß, zu lang. Der schneidet zu lang.
So, das passt doch bei uns.
Nein, passt bei uns nicht, wenn zu lang ist. เขามาตัดฟืน ไว้ไปดังไฟฝิง Zu lang. เขาลืมไว้ เขาเอาไปไม่หมด Da bleiben, brauch nicht kommen, ich lauf zu dir dann.
Was?
Da bleiben, ich komm gleich. ฉันเดินมาดูตรงนี้เฉยๆ มีหรือเปล่าตรงนี้ ฉันจะมาดูว่ามันมี เห็ดผึ้งหรือเปล่า ไม่มีเห็ดผึ้ง มีแต่เห็ดเบื่อ รอยเขาตัด ไปที่เดิม ที่เก่า ที่มีเห็ด นี่ไม่มี แต่เห็ดตะปู มีแต่เห็ดตะปู เห็ดตะปูด เห็ดตะปูดเยอะแยะเลยกับเห็ดอันนั้น เห็ดกอเหลือง นางก็เยอะเกิน เห็ดก่อ หนทาง หนทางรถ โอ้ ได้ aber das โอ้ย เห็ดอันนี้ เห็ดไข่มุกสวยมากเลย เห็ดไข่มุก นางสวยมาก อุ้ย กำลังอ่อนๆ เลย เอาอยู่ สองดอก ไข่มุก เผิ้งน้อย Maronen, gib.
Wo
Ah, versteckt sich. นี่ไงหนึ่งดอก เอาที่คอยสไตล์พิน Maronen, aber ganz groß. Guck, ganz schön. เห็ดเผิ่งน้อยบ่แม่นสไตล์พิน สวยมาก สะระแหน่ก็ยังเยอะเหมือนเดิม เก็บเอาก่อน สะระแหน่
Hab da zwei Walnuss da.
Ist doch schon alle runter, glaube ich. Muss auch unten liegen.